ครับสวัสดีครับอาจารย์พงษ์อนันต์ศิริแสงไพวันครับวิชาอาหารไทยร่วมสมัยครับวันนี้จะเป็นเมนูข้าวพระรามลงสรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวพระรามลงสรงชื่อแปลกๆนะฮะเราอาจจะไม่คุ้นนะครับแต่อร่อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับมาดูในส่วนของผักบุ้งกันนะครับเห็นผักบุ้งมี2แบบนะครับส่วนใหญ่จะสลับสับสนกันนะครับว่าเราต้องใช้ผักบุ้งอะไรแล้วเรียกอันนี้ว่าอะไรนะครับตัวนี้นะครับต้นเล็กๆนิดนึงเราเรียกว่าเป็นผักบุ้งจีนนะครับถ้าเป็นผักบุ้งไทยจำไว้เลยนะฮะจะยิ่งใหญ่จะต้นใหญ่นะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะไปทำเป็นแกงเทโพนะครับวันนี้เราใช้เป็นผักบุ้งจีนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลวกน้ำกันนะครับแล้วมาดูส่วนผสมของ น้ำจิ้มของเขานะครับหรือน้ำราดของเขาจะมีส่วนผสมของพริกแกงคั่วนะครับมีถั่วลิสงคั่วบดนะครับมีหัวกะทินะฮะมีน้ำมะขามเปียกปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ความหวานจะได้จากน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหางกะทิแล้วก็เนื้อหมูนะครับใช้เป็นเนื้อหมูสันในนะครับต้มสุกนะครับแล้วก็จะมีข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลวกผักกันนะครับเราจะมีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการลวกผักอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมได้เลยครับ วิธีการลวกผักนะครับเทคนิคง่ายๆในการหยุดคลอโรฟิลหรือสารสีเขียวของเขานะฮะก็คือเราจะใส่ส่วนของเกลือลงไปในน้ำเดือดนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันในน้ำเดือดนะครับแล้วเราก็ต้องเตรียมน้ำ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง cooling down หรือว่า cool down หรือว่าทำให้ผักนั้นหยุดการสุกนะครับถ้าผักสุกผักจะเขียวผักดิบผักจะดำนะฮะ เดี๋ยวรอน้ำให้เดือดนิดนึงนะครับแล้วเราจะมาลวกผักกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนของน้ำที่เราใส่เกลือนั้นได้เริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ผักบุ้งลงไประวังมันดีดใส่หน้าด้วยนะครับ แล้วก็หาอะไรกดๆสักเล็กน้อยนะครับสำคัญเลยคือผักต้องสุก นะครับบางคนเนี่ยลวกผักแล้วไม่สุกแล้วมันดำนะฮะแสดงว่าคุณลวกผักไม่สุกนะฮะกดๆเขาลงไปสักพักหนึ่งแล้วรอให้เขาเดือดพล่านเลย นะครับแล้วเราถึงจะไป cooling down หรือว่าช็อกให้เขา หยุดการสุกนะครับงั้นสารคลอโรฟิลก็จะหยุดตามไปด้วยนะครับ คลอโรฟิลก็คือสารสีเขียวของเขานะครับ เราก็กดๆลงไปนะครับ รออีกสักพักหนึ่งนะครับเราจะไม่ให้สุกจนเขาเละนะฮะ นะครับบางคนเนี่ยไม่ชำนาญก็คือ ทำไม่บ่อยนะครับพอทำไม่บ่อยปุ๊บความชำนาญการก็จะไม่เกิดขึ้นทั้งนั้น ลองทำให้บ่อยๆดูนะครับแล้วเราจะรู้ว่า ผักสุกนั้นเป็นยังไงผักเละนั้นเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราก็ลวกได้ที่แล้วนะครับเราก็จะตักขึ้นมาแล้วก็ช็อกในน้ำที่มีน้ำแข็งด้วยนะครับ ตักขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ช็อกในน้ำที่มีน้ำแข็งนะครับกดหรือจุ่มให้เขาจมน้ำแล้วก็คนเขาอีกทีนึงเพราะว่าบางทีความร้อนมันจะแฝงอยู่ในนี้นะฮะรอจนกว่าส่วนผสมหรือว่าน้ำของเขานะฮะหรือว่าผักของเขาจะเริ่มเย็นขึ้นนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะส่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันนะครับหรือน้ำราดกันนะครับ ครับเรามาทำส่วนผสมของน้ำราดของตัว พระรามลงสรงกันนะครับเราจะเอาพริกแกงคั่วแล้วก็เอาส่วนของหัวกะทิ ผสมกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะทำไมฮะ ทำให้เขาคลายตัวสักเล็กน้อยนะครับไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปผัดแล้วเนี่ย มันจะไหม้ซะก่อนนะครับส่วนผสมอาจจะไม่ผสมกันอย่าง เต็มสัดเต็มส่วนนะฮะ ทีนี้เราก็ผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ของหัวกะทินะครับแล้วก็ในส่วนของ พริกแกงคั่วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปผัดนะฮะ ทีนี้เราไปผัดใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะครับในกระทะแล้วก็เอาพริกแกงที่เราได้นั้นลงผัดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทยอยเอาหัวกะทิค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ เราทยอยเอาหัวกะทิใส่ไปนะครับ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางในการผัดนะครับเหมือนกันนะครับในการทำพริกแกงหรือการทำแกงต่างๆที่มันมีกะทิแล้วก็เครื่องแกงนะครับเราทำด้วยกัน2วิธีก็คือเราจะเอา พริกแกงนั้นผสมกับหัวกะทิก่อนนะครับแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันก็ได้นะฮะอันนี้คือวิธีการลัดนะครับในการผัดพริกแกงให้เขามีความหอมขึ้นหรือคุณจะขึ้นจากตัวหัวกะทิให้เขาแตกมันก่อนแล้วจึงจะนำพริกแกงนั้นลงไปผัดก็ได้นะครับ เราก็ปรับไฟให้เขาขึ้นเป็นไฟกลางสักเล็กน้อยนะฮะการ control ไฟสำคัญนะครับการทำพริกแกงการผัดพริกแกงก็สำคัญด้วยงั้นเราต้อง control ให้ถูกนะฮะไฟอ่อนไฟกลางไฟแรงของอาหารไทยนะฮะส่งผลทำให้รสชาติกลิ่นน้ำมันหอมระเหยแปรเปลี่ยนไปได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะรอให้ส่วนของหัวกะทินั้นค่อยๆเริ่มทยอยแตกมันนะครับแล้วก็ทยอยใส่หัวไปเรื่อยๆนะครับสัก 2-3 รอบนะครับแล้วก็ค่อยๆผัดนะฮะอย่าคนตลอดนะฮะเพราะว่าเราต้องทิ้งช่วงให้ส่วนของหัวกะทินั้นแตกมันนะครับ ค่อยๆคนนะครับให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็อย่าทำให้กระทะนั้นเขรอะหรือว่าเปรอะไปทั่วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ตรงขอบๆได้นะครับ ให้เขาพยายามอยู่ตรงกลางของกระทะนะครับแล้วเดี๋ยวเราทิ้ง ส่วนผสมไว้สักพักหนึ่งแล้วก็หัวกะทิของเขาเนี่ยจะแตกมันพร้อมน้ำมันหอมระเหยนะฮะ เราจะรู้ได้ไงว่าพริกแกงเขาเริ่มสุกแล้วก็คือมันจะมีความฉุนขึ้น นะครับถ้าเกิดมีความฉุนขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ทยอยใส่ส่วนของหัวกะทิไปอีกทีหนึ่งนะครับ จนกว่าหัวกะทินั้นจะหมดแล้วถึงจะใส่ในส่วนของหางกะทิแล้วค่อยมาปรุงรสชาติกันนะครับงั้นวันนี้เรามีการปรุงรสชาติด้วยกัน3รสเหมือนกันอาหารไทยนั้นในการปรุง3รสนั้นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับวันนี้จะมีความเค็มจากน้ำปลานะฮะความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวแล้วความเปรี้ยวจาก ส้มมะขามหรือว่าน้ำมะขามเปียกนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราใส่หัวกะทิให้หมดเลย สังเกตไหมฮะการแตกมันของเขาจะสวยงามนะครับงั้นการทำแกงการทำซอสต่างๆนั้นเนี่ย มันจะต้องมีการแตกมันแต่ไม่แตกมันเยอะเกินไปแตกมันพอสวยงามนะครับ พริกแกงคั่วถือว่าเป็นพริกแกงตัวแม่หรือว่าตัวต้นตำรับเลยนะฮะ ตัวตั้งต้นของการทำพริกแกงต่างๆถ้าเกิดสมมุติเราใส่ลูกผักชียี่หร่าไปก็จะกลายเป็นพริกแกงเผ็ด ถ้าเกิดเราเปลี่ยนสีพริกนะฮะจากพริกชี้ฟ้าแห้งนะครับเปลี่ยนเป็นพริก ขี้หนูสดสีเขียวกับพริกชี้ฟ้าสดนะครับก็จะกลายเป็นพริกแกงเขียวหวาน นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาพริกแกงคั่วใส่ลูกผักชียี่หร่าแล้วนะครับเราสามารถทำเป็นแกงเผ็ดได้แต่ถ้าเกิดเราต้องการทำแกงเผ็ดเป็ดย่างให้เราใส่เปราะหอมไปนิดนึง เป็นการช่วยทำให้รสชาติของเขานั้นอร่อยขึ้นแล้วก็ปราบในเรื่องของความเหม็นสาบของตัว เป็ดได้ด้วยนะครับตอนนี้เราก็รอให้เขาแตกมันสักนิดนึงนะฮะหัวกะทิเราใส่หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่หางกะทิเข้าไปแล้วเราจะพร้อมในการปรุงรสชาติท้ายสุดเราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วบดเข้าไปนะครับ ลักษณะการทำนั้นจะคล้ายๆกับทำน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับงั้นรสชาติก็จะคล้ายๆกันด้วยนะฮะ เนื้อสัตว์นะครับเราเลือกเป็นชิ้นเนื้อของสันในของหมูนะครับแล้วก็สันในของหมูลักษณะเขาก็คือเขาจะมีความนุ่มของเขาอยู่แล้วเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อเกี่ยวพันเขากับในเรื่องของความมันเขาจะมีไม่เยอะนะฮะเราก็ต้มไปทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วเราก็ลองเช็คดูว่าเนื้อสัตว์นั้นมันสุกอย่างไรนะครับลักษณะที่ดีของเขาก็คือเนื้อสัตว์เขาจะมีความฉ่ำของเนื้ออยู่นะครับอันนั้นถึงเรียกว่าใช้ได้นะครับหมูต้องกินสุกเท่านั้น นะฮะหมูต้องกินสุกเท่านั้นนะครับตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เริ่มจะใช้ได้แล้วมีการแตกมันที่สวยงามอย่าลืมนะครับต้อง ผัดสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ได้นะครับ นะครับตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มจะใช้ได้แล้วเราก็จะ ค่อยๆทยอยใส่ในส่วนของหางกะทิเข้าไปนะฮะรอให้เขาแตกมันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ขอบที่สำคัญนะฮะระวังมันจะไหม้สักนิดนึงนะครับตอนนี้ส่วนผสมได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ส่วนของหางกะทิเข้าไปได้เลยนะฮะทยอยใส่ไปเลยจนกว่าจะหมดนะครับ แล้วเราก็คนในส่วนให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็รอให้เดือดเราถึงจะปรุงรสชาติอีกรอบนึง ท้ายสุดก็จะใส่ ถั่วลิสงคั่วบดนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เดือดแป๊บนึงครับตอนนี้นะครับ น้ำราดของเราได้เดือดเรียบร้อยแล้วการแตกมันก็ใช้ได้แล้วนะครับเราจะใส่ส่วนผสมที่เป็นความเค็มก็คือน้ำปลานะครับ ใส่ลงไปได้เลยน้ำปลาต้องใส่ตอนที่มันเดือดเท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่ส่วนผสมของความหวานเข้าไปได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็จะตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับหรือส้มมะขามนะครับ นะฮะเราพยายามคนส่วนผสมให้เขาละลายนะครับแล้วเราก็ จะใส่ ส่วนผสมของถั่วลิสงคั่วบดเข้าไปด้วยนะครับ เราก็เปิดไฟกลางนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับให้เขาข้นพอราด นะฮะพอราดแล้วก็เกาะติดตัวข้าวได้นะครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเขาจะต้องกินรับประทานกับข้าวแล้วก็เนื้อสัตว์แล้วก็ตะกี้ที่เราลวกผักบุ้งไปนะฮะ เราก็จะคนให้เขาเข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมรสชาตินะครับรสชาติที่ได้คือจะเป็นเปรี้ยวเค็มเท่ากันแล้วก็หวานตามนะครับ ถ้ารสชาติไม่ไปทางใดทางหนึ่งให้เราใส่เกลือแกงเข้าไปสักหยิบมือหนึ่ง นะฮะ แล้วมันจะทำให้ ดึงรสชาติทั้งหมดขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ใช้ได้ยังตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันยังใสอยู่นะครับงั้นเราจะต้องให้เขาราดได้แต่ไม่ครักจนเกินไปนะครับ ครับตอนนี้นะครับน้ำราดของเมนู ข้าวพระรามลงสรงนะครับก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เขาแตกมันเล็กน้อยนะครับแล้วก็พอราดแล้วก็ติดในตัวข้าวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ มาหั่นเนื้อหมูกันนะครับแล้วก็มาประกอบในส่วนของจานของเมนูพระรามลงสรงกันครับ นะครับเนื้อหมูที่เราได้นะครับรอให้เขาเย็นสักนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหั่นนะครับ โอเคไหมฮะจะอมชมพูเล็กน้อยนะฮะอย่าหั่นชิ้นใหญ่มากนะฮะ หั่นตามขวางของ ใยเส้นของเขานะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวพระรามลงสรงนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เมนูนี้วิธีการรับประทานก็คือเราราดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราผสมส่วนผสมเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ตักรับประทานนะครับ รับรองคุณจะติดใจในเมนูข้าวพระรามลงสรงครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ